คลิปนี้พบกับ HK VP9 ขนาด 9 mm จากประเทศเยอรมันครับ VP9 เป็นปืนโครงโพลิเมอร์ระบบเข็มแทงชนวนพุ่งกระแทกที่เป็นที่ยอมรับกันมาว่ามีความทนทาน คุณภาพสูงและมีความแม่นยำครับ ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานครอบคลุมหลายประเภทครับ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจหรือแม้แต่พลเรือนนะครับ ความโดดเด่นของ VP9 นี้ก็คือในเรื่องของ Ergonomic Design หรือว่าการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ครับ เราจะสังเกตได้จากเส้นสายรูปทรงของตัวปืนที่มีความผสมผสานระหว่างความแข็งแรงดุดันกับความอ่อนช้อยงดงามของส่วนทรงปืนครับ รวมถึงมีระบบการทำงานที่ยอดเยี่ยมตามสไตล์เยอรมันที่คิดค้นและทดสอบอย่างละเอียดกว่าจะสำเร็จมาเป็นปืน HK VP9 กระบอกนี้ครับมิติของตัวปืนมีความยาวระดับ Compact ก็คือยาวประมาณ Glock 19 นะครับ ด้ามยาวระดับ Full Size ประมาณ 17 ครับ รวมๆแล้วก็มีมิติพอๆกับ Glock 45 ที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ VP9 จะมีลำกล้องยาว 4 นิ้วทำจากเหล็กแท่งทุบขึ้นรูปแบบ Cold Hammer Forge เป็นลำกล้องแบบเหลี่ยมบิด 6 ร่องเวียนขวา twist ครบ 1 รอบที่ 9.8 นิ้วครับโครงปืนทำจากโพลิเมอร์ครับ เป็นชนิดเดียวกับที่ใช้ในปืน HK MP5 ตั้งแต่ช่วงปี 60 ครับ ซึ่งเวลากว่า 50 ปีที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องการันตีถึงคุณภาพของโพลิเมอร์จาก HK นะครับ มาดูในส่วนของสไลด์ครับ สไลด์จะมีร่องจับกันลื่นขนาดใหญ่ทั้งหน้าและหลังครับ แต่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือด้านหลังจะทำเป็นปีกยื่นออกมาให้จับดึงได้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นครับ ซึ่งปีกสองข้างนี้ทำจากโพลิเมอร์ลบเหลี่ยมมุมเรียบร้อย ขนาดกำลังดีไม่ใหญ่หรือเล็กเกินไปครับ ศูนย์หลังจะเป็นทรงต่อสู้สอดร่องหางเหยี่ยวเคาะปรับซ้ายขวา ร่องบากศูนย์หลังกว้างเซาะร่องลดแสงสะท้อนนะครับ ส่วนศูนย์หน้าแต้มจุดสีเขียวเรืองแสงขนาดใหญ่ ซึ่งทาง HK ออกแบบศูนย์หน้าหลังมาสำหรับการจัดศูนย์ยิงเร็วๆตามสไตล์ปืนต่อสู้ครับ คางปืนจะมีรางพิคาทินี่รองรับอุปกรณ์เสริมต่างๆ อย่างเช่นไฟฉายและเลเซอร์ครับ และมีแผ่น plate ระบุหมายเลขประจำปืนฝังอยู่ในโครงปืนครับ ปากกระบอกปืนเหลาเป็นทรงสอบเข้าไปเพื่อช่วยให้ใส่ปืนเข้าซองได้ง่ายนะครับสำหรับ VP9 นี่จะออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้ทั้ง 2 มือครับ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับผู้ที่ถนัดซ้ายและถนัดขวา หรือการใช้งานมือเดียวในสภาวะที่จำเป็นนะครับ คันค้างสไลด์ก็จะมีให้ทั้งสองข้างครับ และอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมพอดีมือกดใช้งานได้สะดวกสำหรับคันปลดแมกกาซีนก็จะมีให้ทั้งสองข้างเช่นกันครับ โดยจะทำเป็นแผ่นอยู่บริเวณช่วงต่อระหว่างโครงไกกับด้าม ตัวคันปลดเรียบไปกับโครงปืนไม่เกะกะครับ การใช้งานก็กดลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ HK ออกแบบคันปลดแมกกาซีนแบบนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ปุ่มปลดแมกกาซีนทำงานโดยไม่ตั้งใจ อย่างเช่นในกรณีที่ปืนถูกกดทับจากด้านข้างนะครับทรงด้ามของ HK ออกแบบให้มีความโค้งเว้าเข้ากับสรีระมือของผู้ใช้ครับ ทรงด้ามป่องตรงกลางรับอุ้งมือ คอด้ามคอดและด้านหน้ามีร่องนิ้วครับ มีลายกันรื่นรอบๆด้ามและมีแผ่นรองท้ายด้ามกับแผ่นรองด้านข้างสำหรับเปลี่ยนขนาดเพื่อรองรับมือขนาดต่างๆ สังเกตดูนะครับว่างานของ HK เรียบร้อยดีมากครับ เราแทบจะมองไม่เห็นรอยต่อของแผ่นเสริมทั้งด้านข้างและด้านหลังเลยครับ และบริเวณใต้โกร่งไกเว้าสูงเพื่อให้ grip ปืนได้กระชับมือและคุมแรง recoil ได้นะครับ บริเวณปลายด้ามทำร่องเว้าไว้สำหรับจับฐานส้นแมกกาซีนเพื่อดึงแมกกาซีนออกในกรณีที่กดคันปลดแมกกาซีนแล้วแมกกาซีนไม่หลุดก็สามารถดึงออกจากตรงนี้ได้ครับไกปืนทรงเพรียวบาง มีลิ้น safe หน้าไกโกร่งไกใหญ่ รองรับมือขนาดใหญ่ และการสวมถุงมือขณะปฏิบัติหน้าที่ครับสำหรับ feeling ของไกจะมีระยะฟรีก่อนตึง เดินไกต่อจะให้ความรู้สึกลื่นครับ reset สั้นและเบา ชั่งน้ำหนักไกได้ 6 ปอนด์ HK VP9 จะมาพร้อมแมกกาซีนจุ 17 นัด 2 อันครับ ด้านหลังเจาะรูสำหรับมองเข้าไปตรวจสอบว่ามีกระสุนอยู่กี่นัด ซึ่งเจาะเป็นแถวเรียงกันแบบนี้เลยนะครับ และลิ้นแมกกาซีนสีแดงสดเห็นชัดเจน โดยเฉพาะเมื่อยิงจนกระสุนหมดสไลด์ค้าง เราจะสามารถมองเข้าไปเห็นลิ้นสีแดงๆในรังเพลิงได้ชัดเจนครับและนอกจากนี้ยังมีตัวบ่งชี้กระสุนในรังเพลิงด้วยนะครับ เป็น marking สีแดงอยู่ด้านบนของขอรั้งปลอก เมื่อมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงขอรั้งจะยื่นออกมาเล็กน้อย เราจะเห็นสีแดงๆนี้นะครับ หรือใช้มือคลำก็รู้สึกได้เช่นกันครับ safety อีกอันหนึงของ VP9 ก็คือ Striker Indicator นะครับ เมื่อเข็มแทงชนวนอยู่ในจังหวะง้างพร้อมยิง ถ้ามองจากด้านหลังสไลด์จะเห็นปุ่มสีแดงนี้ยื่นออกมาครับ และเมื่อเหนี่ยวไกยิงเข็มแทงชนวนพุ่งไปข้างหน้าแล้วเข็มนี้จะผลุบเข้าไปในสไลด์ครับ และมองไม่เห็นสีแดงครับ สำหรับขั้นตอนการถอดปืนก็เพียงค้างสไลด์ กดคันปลดสไลด์ลง ปลดคันค้างสไลด์ และถอดชุดสไลด์ออกทางด้านหน้าครับ เป็นการถอดปืนที่บังคับให้เคลียร์รังเพลิงให้ว่างก่อน จึงมั่นใจได้ว่าถอดปืนได้อย่างปลอดภัยแน่นอนครับ ต่อไปเป็นระบบกลไกภายในนะครับทำออกมาได้แข็งแรงและซับซ้อนตามสไตล์คนเยอรมันครับ สังเกตที่สมอกั้นเข็มแทงชนวนนะครับ ทรงจะคล้ายจานหมุนแนวนอนครับ การทำงานคือใช้ขาสะพานไกเขี่ยให้จานนี้หมุนหลบทางเดินของเข็มแทงชนวน เมื่อสะพานเดินต่อจะดันเสียให้ลดตัวลงและปลดเข็มแทงชนวนที่ง้างสุดทางรอไว้ครับทำให้ใช้แรงในการปลดเข็มแทงชนวนน้อยแทบไม่เพิ่มโหลดให้กับไกเลยครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในส่วนประกอบของกลไกที่ทำให้ HK VP9 กระบอกนี้มีไกที่เบาเฉียบคมครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุดในปืนกระบอกนี้ก็คือรูปทรงของด้ามปืนที่ออกแบบมาให้อย่างพอดีตามสรีระมือของเราจริงๆครับ ทั้งรูปทรงโค้งเว้าของด้ามและร่องนิ้วนั้นออกแบบมาให้ grip ปืนได้กระชับสบายมือดีมากครับ ด้ามยาว full size มีพื้นที่เหลือเฟือสำหรับมือทุกขนาด checker กันลื่นช่วยเกาะยึดได้ดีครับ และไกของ HK ก็ให้ความรู้สึกในการเดินไกที่ต่อเนื่องและเบาทำให้ยิงกระสุนออกไปแต่ละนัดได้อย่างมั่นใจครับ จังหวะ reset ของไกเบาไปนิดนึงซึ่งอาจจะต้องปรับตัวเข้าหาปืนเล็กน้อยครับ และเนื่องจากสปริง guide rod ค่อนข้างแข็งปืนกระบอกนี้จะชอบกระสุนแรงนิดนึงครับ ซึ่งเหมาะมากสำหรับการใช้งานป้องกันตัว โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นปืนที่สวยงามและน่าใช้กระบอกหนึ่งครับ ครอบคลุมการใช้งานกว้างครับ ตั้งแต่พกติดตัวยิงเล่น ยิงแข่งหรือเฝ้าบ้านป้องกันชีวิตและทรัพย์สินครับ ขอขอบคุณปืนโยธิน ผู้ส่งทดสอบ บริษัทไทยอาร์มส์ บริษัทบูลเลตมาสเตอร์ สนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอ่านบททดสอบ HK VP9 ขนาด 9 mm อย่างละเอียดโดย บรรดุศรีธัญรัตน์ได้ใน นิตยสารอาวุธปืน ฉบับ 578 ธันวาคม 65 และสั่งนิตยสารได้ที่ช่องทางเหล่านี้ครับ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องรีวิวของผมไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวปืนดีๆที่น่าสนใจครับ